สวัสดี
สวัสดีครับผ
กันค่ะ
ม
แล้วก็พี่ฟิล์มแล้วก็พ่อนะคะทุกคน
อืม
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น Roblox กันเย้ วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะจะมาเล่นด่าน Speed Race นะคะทุกคนหรือว่าวิ่งแข่งนั่นเองค่ะ
ว้า
ซึ่งด่านนี้นะคะทุกคนคือเขาจะมีแต่ละด่านให้เราวิ่งแข่งกันค่ะพ่อ
ว เหรอ
ซึ่งเราสามารถโหวตได้นะคะ ว่าเราอยากเล่นด่านไหนคะพ่อ ซึ่งใครนะคะที่ไปถึงเส้นชัยคนแรกนะคะ
อืม
คนนั้นนะคะ ก็จะเป็นผู้ชนะไปเลย
ว้าว
คือจะมีหลายด่านนะคะ ทุกคนอันนี้ไปถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะ อุ้ยนี่ไงหมดเวลาพอดี อันนี้คือแบบว่าจะเริ่มแข่งใหม่แล้วค่ะพ่อ
อ๋อ
ซึ่งมานี่มานี่เขาให้เราเลือกด่านค่ะไม่โฟกัสไม่ได้โฟกัส
มี มีประมาณสี่คนนะ
ใช่โฟกัสว่าด่านนี้น่าสนใจนะ ด่านอะไรอะด่านผึ้งเหรอ
อ๋อ
ใช่ไหมอ่ะ
โหวตเลยเหรอ
อ่าฮะ
อ่ะวันนี้ใครได้ที่หนึ่ง
โหวตละว่ามีแต่คนโหวตด่านพึ่งเนี่ย
อ่าใช
อารมณ์คล้ายเกมวิ่งอะไรนะ
่ นี่นะคะทุกคนข้างๆของเราก็จะโอ้
โอ้
ว้าวมีหลายธีมนะเนี่ย
ตอนนี้โฟกัสอยู่ด้านบนนะฮะ
สอง หนึ่ง มาแล้ว
เบิ้ง
คืออะไรอ่ะ
ตึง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 
เอาครับพร้อมสามสองหนึ่ง
อุ้ย สอง หนึ่ง
วิ่งเลยครับโอ้โห
โอ้ยเร็วขนาดไหนอ่ะโอ้โห
ตบ ตบตบ ตบ
ฉันต้องไปไหนอ่ะเอ้า
ตบ
อ๋อให้ปีนเหรอ
ตอนนี้ถึงไหนครับเนี่ย
ตบ
เฮ้ยมีคนเซียน
ตบ
map อ่ะโอ้โหคนเอา
โอ้ยเราก็ต้องแข่งคนที่เขาเก่งกว่าเราสินะเนี่ยนะใน
เอ้า
นั่นดีโอ้
แบบนี้
เติมเติมนั่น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 
เขาเซียนอ่ะเขาเขารู้ map อ่ะเขารู้ map อ่ะเอ้า
โอ้โหพี่บีมร่วงเลยนะ
เอาอีกแล้ว กำไอ้ถือว่า warm ก่อนแล้วกัน warm ก่อน
อ่ะ
ถึงเส้นชัยแล้ว
โฟกัสได้ที่สองพี่บีม
โอเค
พี่พิมบึ๊บบึ๊บบึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
พี่พิมกระเด็นเลยเหรอ
ต้องให้พี่บีมปรับตัวก่อนนะครับ
ตุยแล้วครับผมตุย
พี่พิม
อืม
พี่พิมทำไงต่อพี่พิมเออดูอ่ะพี่พิม
ดูอยู่ครับ
อุ้ยคือคนนี้เขากำลังวิ่งนะคะอ้อมเหรอเพื่อนเพื่อนจะอ้อมเหรอเข้าเส้นชัยไปเลยเพื่อน
อืม อ๋อนี่เขาค่อยๆวิ่งเข้าเส้นชัยนะเพื่อน
ยูหูโฟกัสได้ที่สอ
โอ้โหมาคนสุดท้ายเลยครับคนดูโอ้
ง
โอ้ยได้ที่ห้าเลยครับ
ยกอด ตายเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่กอด
โอเคมาทุกคนตอนตอนนานต่อไปนะคะด่านอะไรอ่ะเฮ้ยด่านนี้โฟกัสว่าน่าสนนะเป็นด่านอะไรอะทุกคน เกี่ยวกับพวกยังไงอะ
เหมือนด่าน
คาร์บอยอะไรอย่างงี้ป่ะ
ตะวันตกครับใช่ไหม
ตะวันตกใช่ไหมน่าจะประมาณนั้นแหละ
ทะเลทรายอะไรประมาณนี้ตีมเขานะ
อุ้ยว่ายน้ำด้วยนี่ธีมซากุระค่ะพ่อดูสิ
เฮ้ย
ตึง นังแล้วก็นี่ตรงนี้มีธีมหมีขั้วโลก
โอ้นี่นี่คือห้องรอใช่ไหมเนี่ย
ใช่ว้าว นี่มาด่านนี้มาแล้วโอเค
โอเค มา สองหนึ่งไปแล้วจ้า
เว้ นนำหน้าไปเลยจ้ะ
โอ้กำห้าวเลยครับเนี่ย
ไปไงอ่ะเนี่ยกระโดดปุ๊บ ปึ๊บ
เลี้ยวเลี้ยวไกลเอ
เดีย ว
อ
อ้า
เอ้าโดนสาวหัวแม็กต่อยไปแล้ว
เอาไปไหนโฟกัสไปไหนอะ
อ๋อมี save ด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเอาโฟกัสตัด
เอ้า จะบอกนะว่าคือเราห้ามตกแบบประมาณสองรอบอะ
อืม
โอเค
มีจำนวนตกที่กำหนดไว้ด้วยใช่ไหม
หรือเปล่าพี่ฟิล์มเข้าเส้นชัยแล้วเหรอ
เข้าแล้วครับ
นี่ไงเขาเขียนหัวใจไว้สองนี่แสดงว่าห้ามตกเกินสามครั้งนะโฟกัส
ว้าว
ใช่ไหม
โฟกัสน่าจะได้ที่สามแล้วทุกคนตอนนี้
แต่ที่สามครับพี่พีได้ที่สองตอนนี้
ใช่การที่สาม
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนโฟกัสได้ที่สามนะคะคือเขาจะมีเวลาบอกด้วยค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยใช้เวลาไปกี่วิ่งในการวิ่ง
อืม
หุ้ยด่านขนมหวาน
ไม่ได้ไม่ได้เลเซอร์โอ้ยน่าจะเล่นยากเนี่ย
เลยพ่อดูดิโฟกัสอยากได้ด่านขนมหวาน
นั่นสิ โอ้เขาหมดจากขนมหวานกันเต็มเลยครับ
อือโฟกัสว่าวิ่งกันหิวโฟกัสวิ่งโฟกัสกินได้ไหมนะ
อ๋อจะกินนะกินก็แพ้สิครับเนี่ยเส้นชัย
อืม นี่ไงมาแล้วบุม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 
เขาถึงเส้นชัยกันหมด มา มาเริ่มตาที่สามครับ
ว้า ว
ต้องเล่นไกลๆเอ้ย ต้องเล่นไกลๆต้องเล่นไกล
เอาครับออกคนแรกเลยครับตอนนี้พี่ฟิล์ม ตอนนี้วิ่งมากระโดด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 
อุ้ย
เอ้า
เอ้ามาผิดทาง
ปรากฏว่าที่หนึ่งที่สองต้องไปทางนู้นแล้วโฟกัส ไม่แน่นะเรายังมีโอกาสนะเกมยังไม่จบนะ
ๆเอา ไปผิดทาง
นี่โฟกัสรู้ทางนะครับผม จุด save
อย่างอายอ่ะไอคนหนึ่งผมคงสงสัยเอ๊ะ อะไรอ่ะไปไหนอ่ะ
ไอ้พวกนายไปไหนวะเงี้ย
ไม่ใช่ไปผิดทาง
วินอมด้วยแวะหมดอ่า
เขาเซียนนี่หว่าอย่างเซียน
ซิงไม่หน่อยซิงไม่หน่อยโฟกัส จะวิ่งไปไหนครับเนี่ย
ไม่ได้ตรง โอ้ my god
โห
ไม่มีเทป
นี่ต้องค่อยๆวิ่งนะตื้ออือ
เอ้าเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้โฟกัสเกือบอันนั้น
โฟกัสคว้าที่สองไปแล้วพี่พิมพ์
พิมตาย
เฮ้ยพ่อ พ่อ คือเมื่อกี้ พ่อดูเลยนะคะเห็นป่ะตรงเนี้ยโฟกัสเกือบหลุดตรงนี้แล้วโฟกัสขึ้นมาใหม่ได้ไงไม่รู้เมื่อกี้ตรงเนี้ยเลยอะ
ฮะ อ๋อ
ก็
คือตกอย่างไม่สุดไงโฟกัส
เฮ้ยที่สอง
ที่สามเฉย
อ๋
ตายหมดเลยครับคนที่เหลือ
อ เฮ้ยก็เป็นในเกมที่แบบมันอีกแบบนึงเลยนะโฟกัส
ไม่ใช่
คนแรกก็
นี่เราจะไปเฮ้ย
ใครครับผม
น่าอะไรอะ เฮ้ยน่าสนใจนะ
อ่าอ่าโอเค
พ่อดูด่านนี้เลยคะ
อืมมันมืดนะเนี่ยเราจะเห็นเหรอด่านนี้
นั่นสิ
ต้องเห็นแหละพวกเราเก่ง
อ่ะแล้วโหวตไปแล้วด้วยใช่ไหม
อ่ะใช่
ใช่เอ้ยเท่าอ่ะตอนเนี้ยสามสาม
เฮ้ยเท่ากันตอนนี้ดูซิว่าเขาจะเอาด่านอะไรกัน
เออ
โอ้ย
เฮ้ยนี่ไง
ไอ้สี่
นี่ไงอุ้ยมืดเลยทันทีเลยอะ ว้าว
โอ้โหตอนนี้มืดตึ๊บเลยนะ
สอง หนึ่ง แต่โดดถึงไหมเนี่ยถึงถึง
อืม
แต่
โอ้ยมองไม่เห็นหน้า
เอ้า
โดดโดดโอ้พี่ปีไปแล้วพี่ปีจำเอาแล้ว
นานาแนวนาแนวแนว
เวลานายมาวิ่งนายต้องเอาไฟฉายมาด้วยรู้ไหม
โอ้ฉันไม่รู้ว่าเราต้องเอาไฟฉายมาด้วยแหละ
ผมก็ยังพอเห็นอยู่นะโฟกัส ตรงตาดีๆเลยนะครับเนี่ย โอ้ยฟิล์มวิ่งเอ้ยฟิล์มคว้าที่หนึ่งไปแล้วนะ
Easy
นี่เป็นการเล่นครั้งแรกของพี่ฟิล์มนะแต่ฟิล์มว่าคว้าให้หนึ่งได้เลยอ๋อ
ใช่ ทำได้ที่ไหนอ่ะ
ทุกคน
เอ๊ะ ฮะ กัด
ฮะ
อ๋อไม่มีอะไร
โฟกัสยังแบบ ไกลนะโฟกัส นิดนึง
มีที่ว่าก็ไปพาแต่
โฟกัสเลยหนึ่งชีวิตแล้วก็คว้าเส้นชัยไปแล้วโอ้โหที่หนึ่งที่สอง
โอ้ยโอเค โอ้ยคนเริ่มเยอะแล้วเนี่ยสองสี่หกแปดคน
อืม
เพื่อนสู้ๆนะ
สนุกนะเนี่ยด่านนี้
เข้าไป วู้โอ้ยเริ่มมันครับเริ่มมันเพราะได้ที่หนึ่งโอ้โห
เฮ้ยสวย
โอ้
นี่ครับใช้เวลาไปอย่างน้อย
โหฟิล์มได้ ฟิล์มที่หนึ่งนี่ฟิล์มครึ่งเขินเนี่ยเลยนะ
เว้ย กันเอาด่านนี้กันนะอุ้ยทำไมคนนี้เขาเอฟเฟกต์อะไรเต็มตัวเลยอ่ะ
เก่งเกินคนคนนี้
เขาเพิ่งเกิดเปล่าวะไม่ใช่ใช่ไหม
นี่มี shop ให้ดูด้วยนะ
อุ้ยนี่ไง shop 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 shop
โอ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เฮ้ย
ว้าว
ชอบเลยว่าการน่าจะแนวเนี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โกรแบบ วิ่งแล้วจะเป็นวิ่งวิ่งอย่างนั้นไง
โฟกัสไม่ได้อะไม่มีหรอโอเคไม่เป็นไรหรอกทุกคน
กี่บาทอะแพงไหม
อย่างน้อยนางฟ้าก็ช่วยโฟกัสเป็นเอฟเฟกต์ให้
นี่ ชื่ออะไรนะ
ชื่อเออนางฟ้าค่ะนางนางฟ้าแบบนางฟ้าชื่อชื่ออะไรดีทุกคน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เหรอตัวชื่อน้องอะไรนะปุยนุ่นนะ
อ๋อสายสายไหม
สายไหมสายไหมช่วยเอาก็ไปกันหมดแล้วก็
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้ว
ไม่พ่อ
ไม่มีใครรอละ
จ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้โฟกัสว้า
วิด่านนี้เหมือนวิ่งเร็วกว่าด่านอื่นเลยนะเนี่ย ทำไมมันดูรวดเร็วขนาดนี้โดดไปหนึ่ง
มาแล้วจ้า
เฮ้ยมีคนเอาอ่ะ
สองสามสี่ มันเบียดเบียดกันแล้วครับตกไปหนึ่งครับตอนนี้เป็นเป็นนำไปที่สองครับที่หนึ่งนำรีบไปแล้ว
เขาแซงทางโค้ง โอ้ยที่สอง
ที่สาม
ครับโอ้ หนึ่งสองสามมากันแบบติดๆเลยนะ
โอ้เมื่อกี้เขาล้อมุมโคตรโหด
ผมเมื่อกี้เมื่อกี้แบบหมากันหมดไม่มีใครยอมใครเลย
โอ้ยอยากเล่นกับเพื่อนอยากเล่นให้เพื่อนเลยดูดิอ้าวไม่จะถึงเลยโอเค
เออ ไม่ถึงไม่โดดไม่โดนโซไอเอ็นโซน
นะเอาอีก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 
เฮ้ยมีฮาโลวีนกับด่านเนี้ย
อุ้ยฮาโลวีน
ด่านมืดอีกแล้ว
อุ้ยโอ้โหอันนี้มันจะมืดๆทั้งนั้นเลยครับว่ะ
ไม่ด่าน ไม่ได้ด่านเจ๋งๆนะเนี่ยอะไรขนาดนี้นะ
เจ๋งมากเจ๋งมากมากเจ๋งมาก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 เฮ้ยเราสามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้ไหมอ่ะถ้าเกิดเราไม่อยากเล่นทุกคนอืม
อะไรก็ได้
อืม
อ่ะเจ็ดนาทีวินาทีละห้า
วนไปวนมา
อืม
สี่สามสองผลโหวตคือ
นี่แหละค่ะด่านนี
แทนแทน้แทน
นี่ไงมันจะมืดทันที
โอ
อุ้ย้
พวกนายเอาไปฉายมากันหรือเปล่า
ไม่เลยจ้า
ฉันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
โอ้โหมองไม่เห็นจริงๆ
ด่านนี้ไม่ใช่ อะไรนะล่าท้าผีนะเป็นด่านหนีผีด่านเนี้ย
กูมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย
โอ้ดูดิ สุสานเต็มไปหมดเลยพี่บ้า เอาเฮ้ยเฮ้ยเฉยเฉยอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้โกงความตายแล้วโฟกัส
เฮ้ยอะไรเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
พี่พี่หนึ่งอีก
โอเค
โอ
แล้ว
โอ้
้
นี่สองชิวๆจ้า
แสดงว่าจอพี่ฟิล์มน่าจะสว่างนะเนี่ยนะ มองเห็นนะ
อ่าน่าจะไม่นะ มือพอกัน
พี่พี่พี่พิม
โอ้ยมันอะ
ฮะ
พี่พิมมองเห็นปะอ่ะ
อ่าจบเกมแล้วนะนาย
โอเค
พี่ฟิล์มที่หนึ่งโฟกัสที่สอง
อ่ะ
ครับอย่างชิว
ตอนนี้ระหว่าง
ชิวเข้าบ้านแล้ว
ระหว่างที่ดูเพื่อนๆแข่งนะโฟกัสกับฟิล์มก็บ่นว่าอยากได้ที่หนึ่งนะจะแข่งกันนะ ว่าตาต่อไปใครจะได้ที่หนึ่งนะ
อุ๊ยว่าดูดิคะ เดี๋ยวเราขอดูนะคะมันจะมีด่านโผล่มาเต็มเลย
อืม อ่าเดี๋ยวดูพี่ฟิล์มดูพี่ฟิล์ม ว่าพี่พี่ฟิล์มตานี้พี่ฟิล์มจะแบบว่า วิ่งเร็วไปถึงเส้นชัยคนคนแรกอีกหรือเปล่านะ
ครับผม
โอ
พ่อเล้ยคะนี่ด่านโผล่
ด่านนี้พี่ฟิล์มแบบเฮ้ยโห
อุ้ย โห
ดนตรีอ่ะเครื่องดนตรีอ่ะ
ด่านดนตรี
เตรียม
ระวัง
ไป
ไ
โอ
เอ้ยโอ้
ป
้ตายแล้ว
ออกก่อนตลอด
แน่นอ
แย่ครับ
นี่รีบเป็นโน
น ว้า
ตกน้ำนะครับโอ้โหเป็นไงแผ่นซีดีซีดี
โอ้โหด่านนี้ยากครับด่านนี้ยาก
แผ่นเข้าริมเป็นโนโดดโดดโดดพี่ฟิล์มก็โดดลงแผ่นซีดีโอ้ไปครับตอนนี้โฟกัสตามที่หนึ่งมาติดๆนะโอ้โหโฟกัสวิ่งมาที่สองวิ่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 งแล้วก็จมน้ำออกยังนะครับตอนนี้โดดไปแล้วครับเช็คเอ่อพอยอาตกจริงๆด้วย
เอาหายไปไหนแล้ววะเอาไปทางไหน
ตอนนี้ครับพอผักดังโฟกัสก็เสียสมาธินะครับก็จะตกไปเองนะครับโอ้โห ตอนนี้พี่ฟิล์มไปถึง อะไรเนี่ยไซโลโฟนแล้ว
ตตแต
ไปแล้วโอ้แทมเบอรินครับโอ้โหรอดมาแล้วมาถึงหนังกอง
น แตนแตน
ดึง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 
ดิฟ
แตนแตน
อ้าตาย
แตนแตน
พี่ตกหน้าผาไปแล้วครับโอ้เจอฟุตเจอเจออะไรเนี่ยฟุตคุยคุยคุยฟุตโดดตึงขึ้นไปครับเจอแซกโซโฟนโดด ตกน้ำเล่นน้ำเฉยเลย
ทุกคน
คือด่านนี้แบบเหมือนแล้วมันหลอกให้เรากระโดดอะ
กูก็ตายพี่ก็ตายเหรอ
เออ
ไปไปดูเกมต่อไปกัน
อ่ะ
อ่าพี่ฟิล์มได้ที่ห้านะโฟกัสได้ที่ที่สี่นะ
ใช
อ่า
่
เราขออีกแมตช์สุดท้ายนะว่าดูดิว่าสองคนนี้ระหว่างโฟกัสกับฟิล์มใครจะได้ที่หนึ่ง
นี่ อันนี้ดีกว่านี่ด่านท้ายเลยอันเนี้ย
เราด่านแรกเหรอ
เพื่อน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 
เขาไปด่านที่สองกันแต่ด่านสองก็น่าเล่นนะเป็นเหมือนเหมือนเมือง
เอ้ยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้นี่เขาเลือกอันนี้ก็เต็มเลย
อ๋อ
นี่ไง อ้าว เอาละ
อุ้ยเท่ากันเหี่ยวอะ
ต้องต่อสู้กันแล้วแหละ
เท่ากันเหี่ยวอะโอ้ยทั้งหมดห้า
อุ้ยอันนี้ห้าอันนี้ห้า
ห้าทั้งสี่ ห้าห้า
โอ้ my god
มามามา ใครจะได้ที่หนึ่งมาดูกันเลย
แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยเกมนี้เถอะ
โฟกัสที่ออกคนแรกตลอดเลยครับแล้วก็ตกคนแรกตลอด
ฮ่ากันขอเถอะ
โอ้ที่หนึ่งสองสาม
กันขอเถอะกันขอ
สี่ห้าตามมาติดติดนะโฟกัสนำมาเป็นที่หนึ่งนะครับเราจะหลงทางหรือไม่ไปแล้วตอนนี้ขึ้นไปตรงที่สัปปราสาทขึ้นไป
เฮ้ยพี่ฟิล์ม
เจอพี่ตามมาจะขโมยที่หนึ่งให้ได้นะโฟกัสบอกไม่ยอมไม่ยอมวิ่งหนีดีกว่าพี่บอกว่าจะเอาจะเอาจะเอาได้ที่หนึ่งไปแล้วตอนนี้โอ้โห ไปแล้วครับโอ้รอดไปแล้วโอ้โหที่หนึ่งมาแน่พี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 ่
พี่ฟิล์ม
ตกไปแล้วนะโอ้
พี่ฟิล์มกันขอเถอะ
ตอนนี้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มยังไม่ตกโฟกัสตามตูดไปติดติดโอ้
พี่ฟิล์มกันขอเถอะ
ไปติดติดโอ
พี่ฟิล์ม
้
ขอเถ
ขอไลค์ขอไลค์
ไปแล้วไปแล้ว ไปไปไปโอ้ตกอีกแล้วพี่ฟิล์มฟิล์มวิ่งไม่หยุดอีกแล้วโอ้ พี่ฟิล์มนี่ยืนหน้าเส้นชัยเลยนะ เอ้ยรอยังไงโฟกัสก็ไม่มานะจะเข้าดีไหมนะจะเข้าดีไหมนะพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มบอกว่า เฮ้ยรอตั้งนานแล้วโฟกัสยังไม่มาถึงเลย
อย่าบึ้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กำลังไปค่ะ
ไปดีกว่า
อ้าวฟิล์มเข้ายัง
โอ้โห
เข้าแล้วครับ
เรียบร้อย
เมื่อกี้มีเพื่อนแซงไงเออ
ที่สี่
อ๋อ
โฟกัสไม่ได้ก็เลยเข้าเลยไง
อ่ะ
ความจริงพี่ฟิล์มไม่ถึงหนึ่งนาทีอะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วรอเพื่อนๆอยู่หน้าเส้นชัยนะอ่ะเป็นไงบ้างแบบนี้
ก็
ไม่แบบนี้
เอ้ยบอกว่ามันก็มันดีนะทุกคนแบบ
อ่ะ ผมว่ามันมันนะมันเกมอ่า
แน่นอนแล้วถ้าเกิดมาเล่นกับเพื่อนๆนะสองสามคนนี้น่าจะมันเลยล่ะสี่ห้าคนหกเจ็ดคน
แข่งกันนะว่าใครจะเป็นที่หนึ่งนะครับผม
โอเค
มันมาก
อ่ะค่ะทุกคนถ้าเกิดใครจะมีใครก็อย่าลืมกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์นะครับผม
กด
กด subscribe เยอะๆ
ใช่ค่ะทุกคนแต่วันนี้นะคะพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายเออ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย